โครงการระเบียงเศรษฐกิจกัมพูชา-เวียดนาม-ไทย เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในระดับต้นแล้วค่ะ เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางน้ำระหว่างสามประเทศ ติดตามจากรายงานค่ะ
เชื่อมโยงระหว่างสามประเทศทางน้ำภายใต้บริบทความประสงค์ของโครงการระเบียงเศรษฐกิจกัมพูชา เวียดนามไทย หรือ ซี วี เทค ได้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในระดับต้นแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการสนับสนุนการสำรวจเส้นทางทางน้ำเพื่อการท่องเที่ยวจากกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชา ทีเซป สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด บริษัท จี ที วี ซี สปีดโบ๊ทกัมพูชา และพาต้ากัมพูชา ผู้ร่วมสำรวจเส้นทางน้ำมีทั้งสมาคมอินเดียพัทยา สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราด สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด คณะผู้ประกอบการ และเอเจนซี่ด้านการท่องเที่ยวจากประเทศไทย ครั้งนี้เริ่มต้นเดินทางด้วยรถยนต์ จากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ราชอาณาจักรไทย ผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ไปสู่จังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชา จากจังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชา คณะได้เดินทางทางน้ำด้วยเรือท่องเที่ยวเพื่อเชื่อมต่อไปยังจังหวัดศรีหนุวิล และจุดสุดท้ายคือที่จังหวัดกำปอดราชอาณาจักรกัมพูชา ในวันเดียวกันนี้ทางจังหวัดกำปอดราชอาณาจักรกัมพูชาได้เปิดท่าเรือท่องเที่ยวนานาชาติกำปอดขึ้น โดยคณะจากประเทศไทยที่โดยสารมาทางน้ำเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่ได้ใช้ท่าเรือท่องเที่ยวนานาชาติกำปอดแห่งนี้ ซึ่งมีนายเปงโปเนียรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายปักโสคุมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยว และนายเหมือนกองเกียร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำปอดรอให้การต้อนรับพร้อมคณะ ท่าเรือท่องเที่ยวนานาชาติกำปอดแห่งนี้จะมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อด้านการท่องเที่ยวทางทะเลของประเทศกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านให้สมบูรณ์มากขึ้น นางวิยดาสวงที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดมองว่าสำหรับการท่องเที่ยวทางน้ำเชื่อมสามประเทศกัมพูชาเวียดนามไทยกำลังเป็นสิ่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวเริ่มให้ความสนใจจุดดึงดูดก็คือการประหยัดเวลาและการได้สัมผัสความสวยงามของเกาะแก่งตลอดเส้นทาง
เป็นเส้นทางที่มันใหม่ แต่วันนี้เราพาผู้ประกอบการมาเพื่อให้ดูว่าในสิ่งที่เราพามาในวันนี้มันขายได้จริงไหม มันน่าสนใจขนาดไหนปุ๊บเราผ่านเส้นทางทางน้ำที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชายหาดเกาะแก่งนะคะ แล้วก็ชุมชนที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการเดินทาง
ในขณะที่นายธรรมธรจันทร์ประเสริฐผู้ประกอบการบริษัทคลาสสิกโกลบอลทราเวลที่ร่วมคณะสำรวจทางน้ำในครั้งนี้ก็เห็นว่าเส้นทางท่องเที่ยวทางน้ำนี้น่าจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ชอบความใหม่ชอบการเดินทางที่สะดวกและชื่นชอบธรรมชาติทางทะเล
สะดวกครับสะดวกสวยสดงดงามครับลูกค้าที่ชอบเดินทางใหม่ๆครับเดินทางเส้นทางใหม่ๆแล้วก็ไป ชื่นชมธรรมชาติครับเส้นทางน้ำครับ เร็วกว่าทางรถด้วยครับผมเร็วกว่าทางรถครับผม
ในโอกาสเดียวกันนี้ทางพาต้ากัมพูชาได้จัดโครงการแลกเปลี่ยนธุรกิจท่องเที่ยวกัมพูชา สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นที่โรงแรม Good Time Relax Resort กัมปอตราชอาณาจักรกัมพูชา มีนักธุรกิจและผู้ประกอบการท่องเที่ยวเข้าร่วมมากกว่า สองร้อย รายจาก เจ็ดสิบห้า บริษัทจาก แปด ประเทศรวมถึงประเทศไทยซึ่งเป็นการเชื่อมโยงแพ็กเกจการท่องเที่ยวกับประเทศอื่นๆในกัมพูชาและโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายฝั่งของกัมพูชาด้วย ทั้งนี้ในพิธีเปิดงานบุญสมุทรครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดกัมปอตราชอาณาจักรกัมพูชานั้น พลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและประธานในพิธีได้กล่าวแสดงความขอบคุณคณะจากประเทศไทยที่มาร่วมเปิดท่าเรือท่องเที่ยวนานาชาติกัมปอตและเข้าร่วมงานบุญสมุทรในครั้งนี้ด้วย ก็นับได้ว่านี่คือก้าวสำคัญของ ซี วี เทค ในการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวทางน้ำอย่างไรก็ตามในแต่ละประเทศในระเบียง ซี วี เทค คงต้องจับเข่าคุยกันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องระเบียบกฎหมายของแต่ละประเทศ หากสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นอุปสรรคแล้ว การจะเป็นหนึ่งตลาดของสามประเทศเพื่อรองรับนักเดินทางคุณภาพและนักธุรกิจไมซ์ทั้งในและต่างประเทศก็คงไม่ไกลเกินจริง แสวงสีทองนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดรายงานจากกัมปอตราชอาณาจักรกัมพูชา